แล้วเขาจะรู้ได้ถึงความแบบนุ่ม รู้ได้ถึงแบบว่าเฮ้ยไม่เห็นต้องใช้ครีมนวด คือมันจะต่างจากสูตรแรกเนาะ สูตรแรกมันคล้ายๆเป็นยานะคะ สูตรแรกคล้ายๆเป็นยารักษา อย่างเช่น ยารักษาเกี่ยวกับหนังศีรษะ ใครที่เป็นแบบ อะไรนะเอ่อเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ใช้สูตรแรก แต่ว่าสูตรสองเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเส้นผมนะคะ ทุกคนเนี่ยสูตรสองจะเน้นของเรื่องของเส้นผมนะคะ เพราะฉะนั้น ใช้รวมกันค่ะทุกคนนะ โอ้ย ใครไม่ฟินน่ะ ใครไม่ฟินน่ะ แล้วดูนะ ทุกคนดูนะ ผมเนี่ยมาจากไหนเต็มไปหมดเลยเนี่ย เป็นฟาร์มฟาร์มเลย เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดขึ้นเนี่ยเยอะเลยทุกคน คือปกติจะไม่ค่อยได้เข้าร้านไดรีดแบบนี้เนาะ พอรีดปุ๊บจะรู้เลยว่าโอ้แม่เจ้ามันมาจากไหนอย่างนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป่าพัดลมนะคะ หรือเป่าลมเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอน้องเขาตัดให้เนี่ยเห็นไหมเขาก็อยากให้เข้าทรงเนาะเขาก็อยากรู้เขาก็ไดแล้วก็หนีบอะค่ะทุกคนหนีบรีดอย่างเงี้ยเขาก็โอ้โห ผมขึ้นหนามากนะคะ